สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับช่องมูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้องทั้งช่อง YouTube มื้อนี้อย่างน้อยจะพาพี่น้องมาเก็บบักถั่วพูเก็บบักบวบพี่น้องกับน้ำหมอกแห้งแห้งพี่น้อง บักบวบแห้งคักน้ำหมอกแห้งคัก มาเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บบักถั่วพูนำกัน เก็บบักถั่วพูไปตลาดพี่น้องจะเก็บถั่วพูเข้าตลาดอุ้ยหมองนี้เอากับบ่หมดพี่น้องตั้งสองกระตาพุ่นน่ะ ยันสองกับบักบวบพี่น้องลืมเอานี่ตัดมาหนีบนำ เสียวมีตัดมาหนีบเอานำอยู่พี่น้อง พวกหมองถั่วพูพี่น้องหลายหลายแบบเพิ่นตึง เริ่มเลยพี่น้องถั่วพูเริ่มแล้วเริ่มออก หมากเยอะแล้ว เต็นหอยงามๆพี่น้อง มื้อนี้แดดเด้อพี่น้องเด้อเพราะอากาศ ปลอดโปร่งแล้ว เอาโทรศัพท์ออกจากกันก่อนพี่น้องเพราะว่าน้ำหมอกมันหย่อยใส่น้ำค้างมันหย่อยใส่น้ำค้างแห้งแห้งพี่น้อง เปียกหมดผู้เก็บก็เปียกหมดบัด ถั่วพูข่อย งามครับพี่น้อง จบจบจบโอ้ยงามหลายงามหลาย นี่ถ้าเป็นว่างปลูกไว้ก็ได้กินเหลือกินก็เก็บขาย เหลือกินก็เก็บขายโอ้ยหลอกลวงซ้ำตัวนี้ อืม เหลือกินก็เก็บขาย หมุนน้ำกันพี่น้อง โทรศัพท์ออกจากน้ำก่อน โอ้ยน้ำค้างแห้งครับพี่น้อง มึงมันเอาหยากจึงเอา เพราะมันน้ำค้างจะย่อยใส่กล้อง น้ำค้างจะย่อยใส่กล้อง ตามองมองกันได้บ่เนาะ โอ้ย กลัวจีบใจเครือนี่ สามหน่วย สิมาตัดเอาไปบ่มอยู่ ปลูกไปมีคือหม่องคือบอนที่เพียงอย่างไรปลูกเพิ่นขึ้นแล้วมัน เห็นน้ำต้นกล้วยต้นเกียวติ อันนี้กินบ่งอันนี้มากมากพี่น้องบ่งมากค่ะกับบักถั่วพู บ่งขนดำๆพี่น้องที่ปากมือคนน่ะ กินบักถั่วพูเสียหมดอันนี้บ่งามเอาไปกินเองเจ้าของ อ่ะมันงามก็เอาไปขาย นอนกระดีกระลายน้ำขี้ดินขี้ดอนพี่น้อง มาเด้อมาเก็บหมกถั่วพูนำกัน พาพี่น้องมาเก็บหมกถั่วพูอยู่สวน น้ำหมอกน้ำค้างก็แห้ง โอ้ยเต็นซ่อนครับพี่น้องเอ้ยบ่เพิ่นเป็น ซ่อนเต็นซ่อน อันซ่อนมากพุ่นพี่น้องหน่อยเพิ่นเพิ่น พุ่นพี่น้อง เอ้ย อันซ่อนน้ำข่อยบ่พี่น้อง สิได้ตะกร้าไม้มาอีกพี่น้องเต็มดัง มานี่ปลามันจะบืนเข้าหลุมพี่น้อง มันดิ้นอยู่ตับต่ำอยู่ดินต่ำพะแยงมัน สิเอาไปเอาถุง มาใส่เอาปลาเอา มีตัดมาตัด บวบน้ำ ตัดหมกบวบหมกถั่วพูน้ำโอ้ยอยู่นี่ก็ ต้นนี้ต้องอันนี้เอา เอ้ยพี่น้องเอ้ยอยากพี่น้องมาเก็บน้ำเด้แต่อันซ่อน โผดโพรพะเนาพะงานหมกแตงโมเอ้ย แต่อันซ่อนไหมจ้า นี่จะพี่น้องความสำเร็จของเฮาปลูกใบฝังใบก็ได้กินพี่น้อง ปลูกใบฝังใบก็ได้เก็บ กินเหลือกินก็ขาย เด่นซ่อนครับพี่น้อง เป็นดีดี ยังหน่อยเก็บออกหลายดุนเลยพี่น้อง แต่บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า หมุนเข้าไป หมุนคำว่าหมุนหมุนเข้าไปเอา มันตัวผู้พี่น้อง ยุ่งกระกัดขาอ่อนเข้าบาดนี้ โอ้ย ถั่วพูสวยๆ ถ้าต้องเก็บแต่เช้าพี่น้องคันเราเก็บสวยนี่ถูกแดดนี่ หมากหน่วยเพิ่นจะม่านพี่น้องจะเป็นคล้ำๆสีดำมันบ่งาม ผิวจะไม่สวยโอ้ยปลากระดิ่นแห้ง เพื่อถุงมาใส่ปลาได้บัดพี่น้องปลามันสิเข้าในบ่อในสระ มันคาตะข่าย มันคาตะข่าย จักหน่อยลมหนาวมาบาดเพิ่นยังสิบืนเข้าหนองพี่น้องปลา หาบืนดัดไปกุฏิผู้เดิน ให้บ่แดงจอหูจอตา มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บบักถั่วพูนำข่อย พี่น้องบ่ซ่อนบ่ เป็นย่อยอยู่พี่น้องหน่วยบักถั่วพูเด้อพี่พี่น้องเป็นขาวๆอยู่ บ่อ่อนซ้อนนำข่อยบ่น้อ จักหน่อยลมมาลมมาพัดบานดอกเพิ่นจะร่วงเด้อพี่น้องมันสิเสียจุดนี้ล่ะ คันลมกระโชกเนี่ยดอกร่วงเสียของเราหมดเลย บักบวบก็หมดรุ่นแล้วพี่น้อง บักบวบบักบวบก็บ่หลายแล้ว ก็จะได้จัก บ่ถึงร้อย บักบวบมันบางแล้ว ภาษาบ้านข้อยมันบางแล้วมันหมดรุ่นพี่น้อง ก็สิเริ่มเก็บแต่บักถั่วพู โอ้ยหักซ้ำงามๆ เต็มกะตาเด้พี่น้องพู้น พี่น้องสิว่าถ่ายหยังเบิ่งน้อตามาแนมหาบักถั่วพูพี่น้อง มันรกหลาย มันอยู่รกมาก โอ้ย สวยพี่น้องสวย สวยงามคัก สวยงามคัก แต่ละเคยเห็นอยู่นี่อยู่ มันใบหลายพี่น้อง มัน ข้างมันฉุดลง โอ้ย เห็นสวนนำข่อยบ่พี่น้องพู้นบักถั่วพูพู้น <coughs> I love you เด้อ บ่อ่อนซอนนำข่อย โอ้ย น้ำย้อย น้ำย้อย น้ำย้อยใส่กล้อง น้ำค้างแรงพี่น้อง บ่อ่อนซอนนำข่อยบ่น้อ เต็มตะกร้าเด้อพี่น้อง เอาแต่ ข้างนี่ก็เต็มตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มซ้อนหลาย ผลผลิตที่เราทำ อยู่ในสวนเรา บ่ต้องไปซื้อเพิ่นกินพี่น้อง ไปซื้อเขากิน โอ้ย เบิ่งติพี่น้องเพิ่นเป็นขาวๆอยู่พู้น เต็มซ้อนบ่พี่น้อง ย้อนเอาต้นเอาเต้นอยู่บัดนี้ บ่อ่อนซอนนำข่อยบ่พี่น้อง ข้อยสิไปเอาตะกร้ามาใหม่เด้อพี่น้องบัดนี้ เต็มกับตะกร้าข้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาเก็บถั่วพูตอนเช้านำกัน ใส่ว่าเต็มตะกร้าคือบ่ให้เบิ่งจักเทื่ออย่างน้อยซั้นเนาะ เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ เก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อน เต็มซ้อนบ่พี่น้อง อย่างน้อยเก็บออกนี่รอบรอบที่สี่พี่น้อง จุดนี้ โอ้ย จุดนี้เก็บออกเป็นรอบที่สี่แล้วนะจ๊ะ หาหน่วยที่เพิ่นตึงพี่น้องหรือว่าหน่วยที่เติบโตที่พอเก็บได้ คันอ่อนหลายก็บ่แซ่บ อ่อนมากหลายก็ไม่อร่อย อ่อนหลายก็บ่แซ่บโอ้ยมักบวบน้อยนี่ก็สิได้เอาแล้วพี่น้อง เจ้านี่ตัดมาตัดเอาขวนเพิ่น มันจะงามพี่น้องคันใดขวนงาม โอ้ยคุณ พี่น้องเอ้ย แดดออกเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย คัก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  คักหลายพี่น้องคักหลาย โอ้ยคือจังเจ้าของสูงอยู่คือเตี้ยแท้เนาะบัดนี้เนาะ ยื้อเอาก็บ่ถึงบัดนี้ คือจังตัวเองสูงอยู่ทำไมถึงเตี้ยจัง จบบ่พี่น้องจบบ่ น้ำก็ย่อยใส่กล้อง น้ำก็ย่อยใส่กล้อง ความสุขพี่น้องความสุขเก็บหมกถั่วในสวน โอ้พี่น้อง ใส่ระยางหน่อยเห็นปลาดินอยู่มันเข้าไปในบ่อได้หรอบ่มัน คือจึงดินต่ำตักตั้งตั้งอยู่ อันนี้คู่นี้ต้องเอา ต้องเอา นี่พี่น้องเบิ่งหมกถั่วพู ดอกบวบอย่างน้อยก็สิเก็บพี่น้องดอกบวบก็ขายดีดีเขาจะเอาไปออม บาดแห้งเอาไปออมใส่กระปูพี่น้อง อย่างไรต้องมาจัดการตรงนี้มันเสร็จเรียบร้อย พี่น้องปลาสิเขาในบ่อนี่ล่ะ ปลาจะเข้าในบ่อในสระ เป็นสีสีต่างๆลมพัดบีบีพี่น้องเต็มตะกร้าเลยบัดพี่น้องอย่างน้อยสิอันนั้น ไปหาตะกร้าใหม่มาใส่พี่น้องมันเต็มแล้วเดี๋ยวอย่างน้อยพาพี่น้องเบิ่งปลาก่อนยังอยู่บ่ คือจึงเต้นอยู่นี่พี่น้องตั้งๆอยู่ตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ มันจะบืนเข้าในบ่อพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่นะจ๊ะ อู้คุณพี่น้องเห็นบ่พุ่น พุ่นพุ่น เดี๋ยวอย่างน้อยไปเอาถุงมาใส่ก่อนพี่น้องพุ่น พามาชมสวนบักถั่วพู <coughs> อย่างน้อยขอฝากคลิปไปซ้ำนี้เพียงเด้อ ขอบคุณพ่อแม่น้องที่เข้ามารับชม ขอให้พ่อแม่น้องมีความสุขความเจริญ เอาเป็นว่าคลิปหน้าจะเป็นเมนูหยังจั่งจะพาพี่น้องไปหยังจั่งมาติดตามรับชมใหม่ ขอพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้นำพี่น้องย่างอย่างหน่อยปล่อยคลิปใหม่ๆไปพี่น้องจั่งบ่ได้พลาดแต่ละคลิป อย่างน้อยขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพเพราะว่าอากาศจะเปลี่ยนแปลงนะพี่น้อง ลมหนาวจะมาดูแลสุขภาพทุกคนทุกคนด้วยนะจ๊ะขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน สวัสดีจ้า